การจำแนกแผนงานตามรูปแบบงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ คุณผู้ชมมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสี่ด้านนะครับ มีทั้งหมดด้วยกันสี่ด้าน ทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงในด้านที่หนึ่งนะครับ ในด้านที่หนึ่ง ก็คือด้านบริหารทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าด้านบริหารทั่วไปใน รูปแบบการจำแนกงบประมาณเนี่ยมีแผนงานอะไร มีงานงานย่อยหรือกิจกรรมที่ต้องปฏิบัติอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นไปตาม หนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นวหนึ่งศูนย์เก้าห้า ลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องของรูปแบบและการจำแนกประเภทรายรับรายจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังใช้แนวทางนี้ในการจัดทำข้อบัญญัติเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม ในแผนงาน ทางด้านในด้านที่หนึ่งนะครับ ก็คือด้านบริหารทั่วไปเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยแผนงาน หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือบริหารงานทั่วไปนะครับ ด้านบริหารทั่วไป หนึ่งจุดหนึ่ง แผนงานบริหารงานทั่วไป นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยงานต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก็คืองานบริหารทั่วไป ในงานบริหารทั่วไปเนี่ยก็จะมีกิจกรรมย่อยงานย่อย เช่น การบริหารงานบุคคล การบริหารงานทั่วไป การพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ และประมวลผลข้อมูลทั่วไปขององค์กร กิจการทะเบียน การปกครอง การประชาสัมพันธ์ การร้องทุกข์ร้องเรียน นิติการ การประสานงาน กิจการสภา การเลือกตั้ง การจัดทำคำสั่งประกาศ การพัฒนาบุคลากร การติดตามและประเมินผลการดำเนินงานเป็นต้นนะครับ นี่คือใน ในส่วนของ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง งานบริหารงานทั่วไปในแผนงานบริหารงานทั่วไปนะครับ ต่อมา หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง ยังอยู่ในเรื่องของงาน เป็นเรื่องงานวางแผนสถิติและวิชาการอยู่ในแผนงาน หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือบริหารงานทั่วไปนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยงานย่อยกิจกรรมที่ต้องปฏิบัติก็คือการบริหารงานบุคคล การจัดทำงบประมาณ การติดตามผลการดำเนินงานตาม งบประมาณ การวิเคราะห์การใช้จ่ายงบประมาณ การจัดเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลสถิติ การส่งเสริมวิชาการและแผน ต่อมานะครับ งาน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม งานบริหารงานคลัง ซึ่งอยู่ในแผนงาน หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือบริหารงานทั่วไปนะครับ กิจกรรมย่อยได้แก่การบริหารงานบุคคล การเบิกจ่าย การพัสดุ การจัดซื้อจัดจ้าง การบริหารพัสดุ การทรัพย์สิน สถิติการเงินและการคลัง การพัฒนารายได้ การจัดเก็บรายได้ การซ่อมแซม บำรุงรักษาพัสดุ แผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน การเงินและการบัญชีนะครับ ต่อมา หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ งานควบคุมภายในและการตรวจสอบภายใน ซึ่งอยู่ใน งานแผนงานบริหารงานทั่วไปนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมย่อยก็คือการบริหารงานบุคคล การตรวจสอบแผนพัฒนา การงบประมาณ การพัสดุ การเบิกจ่าย การเงินการบัญชีและทรัพย์สิน และการบริหารด้านอื่นๆ ต่อมา หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า งานสารสนเทศ งานสารสนเทศในส่วนของแผนงานบริหารงานทั่วไปนะครับ กิจกรรมก็คือการบริหารงานบุคคลและงานบริหารทั่วไปเป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับ ในด้านบริหารทั่วไปแผนงาน หนึ่งจุดสอง ก็คือการรักษาความสงบภายใน ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง งานบริหารทั่วไปเกี่ยวกับการรักษาความสงบภายใน ประกอบไปด้วยกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การบริหารทั่วไป การวางแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การประชาสัมพันธ์ การวางแผนการศึกษา ความสงบเรียบร้อยของประชาชน การติดตามและประเมินผลการดำเนินงานเป็นต้น หนึ่งจุดสองจุดสอง งานเทศกิจ ยังอยู่ใน แผนงานการรักษาความสงบภายในนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการบริหารงานบุคคล การบริหารและบังคับเทศกิจ กิจกรรมด้านนิติการ การรักษาความสงบเรียบร้อย การบังคับให้เป็นไปตามกฎหมายท้องถิ่น การรักษาความปลอดภัยสถานที่อาคารเป็นต้นนะครับ ต่อมางาน หนึ่งจุดสองจุดสาม งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในแผนงานการรักษาความสงบภายใน กิจกรรมประกอบไปด้วยการบริหารงานบุคคล การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การรักษาความสงบเรียบร้อย การเยียวยาช่วยเหลือประชาชนด้านสาธารณภัย การจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชน ศูนย์วิทยุสื่อสาร ศูนย์ประสานงานป้องกันและบรรเทาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ศูนย์จิตอาสานะครับ และ หนึ่งจุดสองจุดสี่ งานจราจรในแผนงานรักษาความสงบภายในนะครับ ประกอบไปด้วยกิจกรรมก็คือการบริหารงานบุคคล การวางแผนจราจร การจัดการและแก้ไขปัญหาจราจร การสนับสนุนการจราจร การรณรงค์กิจกรรมด้านการจราจรเป็นต้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชม ก็คือ การจำแนกแผนงานตามรูปแบบงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในด้านที่หนึ่งด้านบริหารทั่วไปนั่นเองนะครับ